สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู NPR แล้วก็ sumitomo 103 ครับ อ๋อ 6BG น้อง 6BG 6BG ฝาส้มครับ 185 F หน้าหลังเกียร์ล็อก เอา กดให้หน่อย กดให้หน่อย sumitomo sh 130-6 ครับ โอ้ 185 ครับ เออ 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 พี่ใหญ่อะ พี่ใหญ่จัดให้ ฟุโซ โอ้ 24 นะนี่ เฮ้ย 210 พี่น้อง ฝนตกเมื่อกี้แต่ว่าร้อนจัด นี่ลอกนา ลอกนาที่ราบสูงครับ เพื่อจะทำนา sumitomo 130-6 95 พลังม้าครับ 4JJ K7V คายาบ้า ฟุโซไฟเตอร์ <laughs> โอ้ ดูบรรยากาศพี่น้อง ฝนจะมาแล้ว 0.60 ลูกบาศก์เมตร ดินเหลือไม่เยอะครับนี่ ประมาณ 50 เที่ยวได้ป่ะเนี่ย นี่ครับ มาถึงตรงนี้ก็หมดแล้ว โอ้ 0.60 ลูกบาศก์เมตร เมื่อกี้ของเขา ค่าตักน่าจะ 100 น้อง 100 นะครับ ค่าตัก เออ เอา ไฟเตอร์ครับ ไหวไหม น่าจะสรุปแล้ว 225 ถ้าเครื่องสติ๊กเกอร์สีม่วงครับ โอ้ อีซูเดก้าครับ เมื่อกี้ฝนตกรอบหนึ่งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมาแล้ว แต่ยังวิ่งได้ครับ นี่หน้าดินก็ประมาณตรงนี้นี่ โอ้ เกือบ 2 เมตรนะ 4,000 กว่าชั่วโมงครับคันนี้ สำหรับ 103-6 25 เดือนก็ส่งมาแล้วงวด เห็นป่าพี่น้อง นั่นคือสวนยางนะครับ เป็นยางพารา อีซูนี่ก็สีชมพูหรือสีบานเย็น ซื้อมาน่าจะ50กว่านะเนี่ย ก็ยังรออยู่ครับ195 6 HE 1ยาง 8.25 R16 6 น็อตหน้าหลัง <laughs> เด็กชายปิติครับ ขับเอง มีความเร็วสูงครับสำหรับ sumitomo 103ยังมีงานเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปตี เอา ไปงัดตออยู่ ตอยางต่อเอ้า โอ้ถึงอกเลยครับนะ195กำลังมาโอ้ดินสวยมากครับ ฝนมาแล้วครับ อ้าวลงเม็ดใหญ่ซะด้วย ไปดูครับฝนตกรถจะไหวไหม แต่ว่าเป็นดินทรายครับตรงนี้ ตรงนั้นก็ลอกเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะ หว่านข้าวเลย ประกอบที่อินโดนีเซียนะครับ สายฟาดอยู่แล้ว 4,000 ประมาณ 4,200 ชั่วโมงครับ ฝนตกมาแล้วนะฝนตกครับ ทำยังไงดีล่ะ โอ้ ฝนมาแล้วครับ โอ้ เสร็จเลยบัดนี้ เอา ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ เดี๋ยวดูว่า รถดำจะไหวไหม เอา จะเอา โอ้ เอาร่มมาอยู่ เอา หยุดแล้วครับ เปียกเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ร่มเอาไม่อยู่เลย อ่ะ175ถอยมาแล้ว ระวังลื่นนะระวังลื่นนะลูกพี่ JO 5C อ่ะ JO 7C น้องโทษที ถอยไปฝนตกแกไม่หยุดครับ แต่ก็ตกเป็นช่วงๆครับนะ ดินทรายไม่เป็นไรครับ ถ้าดินเหนียวแล้วดินเหนียวเนี่ยตัวไผ่ตัวมันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมดันมาแรงด้วยครับ ดูแลด้วยลีดเวย์ เอ๊วันนี้จะได้กี่เที่ยวเนี่ย ค่าตักเที่ยวละ100นี่50เที่ยวก็ 5,000 นะเอาละ น้ำมันประมาณ 1,100 ครับ สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สงสัยจะไม่ไหวแล้ว จบวิดีโอชุดนี้นี่ขอตัวครับ ฝนตกพี่น้องฝนตก อ่ะ175 6น็อตหน้าหลัง <laughs> มีลื่นครับ อ่ะ <laughs> เอา เดินดันครับเดินดัน เอา โอ้ สงสัยจะดันยาวครับวันนี้เอา โอเคครับเรียบร้อย ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวขูดหน่อยขูดหน่อย ใบแท็ก70 เซนครับ roller 6 carrier 1การ์ดข้างละ2ต้องมาไล่ขูดใหม่หรือเปล่าเนี่ย นี่25 เดือนครับรถก็ยังรอ อ่ะ โอ้ มักเล่นน้องมักเล่นมักหยอกได้เนี่ย เอ้ย โอ้ เออ ต่อยางเนี่ย โอ้จะตักตรงนี้ครับนะเล่นตรงนี้เลย เวลาเดินหน้าถอยหลังก็จะมีเสียงออดครับ เหมาะเนาะเหมาะสำหรับธุรกิจที่บ้านๆนะครับ รถบ้านๆค่าตัวก็3 ล้านมีทอนครับเนี่ย เวลาหมดหมดเวลาครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ